ทุกคืน เพื่อนบ้านได้ยินเสียงนั้น เสียงตะโกน เสียงของอะไรบางอย่างที่ล้มกระแทก และความเงียบที่น่ากลัวตามมา ทุกคนกระซิบกันว่า ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆในบ้านนั้น แต่ก็ไม่มีใครเดินเข้าไปใกล้ ไม่มีใครถาม ไม่มีใครกล้าทำอะไร ทุกคนเลือกจะเชื่อว่า ประตูที่ปิดไม่ได้ซ่อนอะไร เสียงร้องเป็นแค่การทะเลาะธรรมดา รอยช้ำเป็นแค่เหตุบังเอิญ แต่คืนนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่เสียงโกรธ แต่เป็นเสียงที่สั่นด้วยความกลัว ฉันคิดว่ามีคนข้างในต้องการความช่วยเหลือ ประโยคนั้นทำลายกำแพงแห่งความกลัวที่ปิดกั้นทุกอย่าง ตำรวจถูกเรียก ความจริงถูกเปิดเผย และคนที่ทนทุกข์อยู่ในความเงียบมานานหลายปี ก็ถูกมองเห็นเป็นครั้งแรก บางครั้ง เราไม่ต้องเป็นฮีโร่ แค่ต้องกล้าพูดว่า นี่มันไม่ถูกต้อง